เขาว่ารถรุ่นเนี้ยมันไม่ดีอย่าไปซื้อเลยมิตซูเขาว่ารถรุ่นเนี้ย ใครขับกระจอก เขาว่ารถรุ่นเนี้ยแต่งไม่หล่อสู้ หนึ่งจุดเก้า ไม่ได้ แล้วเขาก็ว่าอีกว่ารถรุ่นเนี้ยเครื่องมันเปราะ สู้โตโยต้าไม่ได้ แล้วเขาก็ว่ารถรุ่นเนี้ยไม่มันไม่เกาะถนนมันขับแล้วมันล่อนสู้ฟอร์ดไม่ได้ แล้วเขาก็ว่าอีกว่าเวลาออกป้ายแดงอ่ะมันโคตรแพงเลยพอเวลาขายแม่งขาดทุนยับเยินไม่ได้ขายเราปล่อยยึดอย่างเดียวแล้วเขาก็ว่าอีกว่านะอย่าไปใช้เลยรถรุ่นนี้นะแล้วเขาก็ว่าอีกว่า นะ ไม่ดีอย่าไปซื้อรถรุ่นนี้นะซื้อมาขายทำไมคนขายเอามาขายให้ลูกค้าได้ยังไง นะถ้าคุณข้ามคำว่าเขาว่าเข้าไป คุณจะประสบในความสำเร็จในชีวิตนะเพราะเวลาจ่ายค่างวด เขาว่าจ่ายให้คุณไหม
ไม่ครับ
ใครจ่าย
เราครับ
เออเราจ่ายพ่อแม่เราจ่าย ลูกเมียเราหาเงินจ่ายเราเป็นคนหาเงินเองไอ้เขาว่านั่นน่ะ ช่วยมึงหาเงินจ่ายค่างวดไหม
ไม่ครับ
ก็ไม่เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปสนคำว่าเขาว่าข้ามมันไป อย่าไปสวนสนเสียงนกเสียงกาไอ้เขาว่านั่นเนี่ย มันขับเหมือนเราไหมมันใช้รถรุ่นนี้ไม่ถามมัน
อืม อืม
มันก็พูดไปเรื่อยก็เพราะว่าเขาว่าเขาว่าเขาว่า อ่าเราผ่อนเองเราไหวแค่นี้งบเรางบน้อยเราชอบของเราชอบแบบนี้คนชอบของคนไม่เหมือนกันเออบางคนมากินพิซซ่าบางคนมากินส้มตำปูปลาร้าเห็นปะก็เขาว่าไง นะของมักแล้วแต่ผู้ใดมักไอ้เขาว่าเขาหาพอเองไม่ต้องไปสนใจผู้ใดวันนี้จัดไปครับสำหรับ TRITON สี่ประตูถ้าคุณข้ามว่าคำว่าเขาว่าได้คุณจะผ่อนรถหมดทั้งสองคัน แต่ถ้าคุณออกไปแล้วเขาว่าขับไม่ดีว่ะเออกูจะเอายังไงดีว่ากูจะคืนดีไหมนั่นกูติดแบ็คลิสต์อีกติดเครดิตอีกเพราะว่าเขาว่าไงแต่ตัวเองก็รู้ใจใจอยู่ว่ามันขับดีประหยัดน้ำมันเราผ่อนไหวมันผ่อนสบายมันผ่อนถูกแต่ก็ไม่ยังไปสนคำว่าเขาว่าอยู่นะใช่ไหมพี่น้อง
อืม แม่นครับอ้าย
เออเพราะฉะนั้นอย่าเอาคำว่าเขาว่า มาใส่ใจในชีวิตของเรายกมันออกไปเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไอ้คำว่าเขาว่าเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง เราทำในสิ่งที่เราชอบเราทำในสิ่งที่เรารักโอเคไหม
โอเคครับพี่
ไปไหมเนี่ยจะขายรถหรือยัง
เบิ่งจักหน่อยแหน่อ้าย ขอเบิ่งรถหน่อยหนึง
<laughs> เป็นยังเป็นยัง
ข่อยบ่ได้เบิ่งรถเลย
ช่วงหลังนี่ไม่ค่อย
บ่ได้เบิ่งรถอีกแล้ว เดือนที่แล้วยังพอได้เบิ่งรถอ้าย
ลาเดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้เบิ่งเลย
เดี๋ยวนี้มันเป็นล่ำ
ครับ
ล่ำหลายคน
ว่าสิเข้าเรื่องรถ
มาวันนี้ TRITON สี่ประตูครับนะที่บอกว่าเขาว่าก็คือ สามปีแล้วเขาว่านั่นว่านี่ว่านั่นโอ้ยบ่ซื้อจักแค่ดอกฮานี่นะคนซื้อบ่ว่าหลายครับคนจริงอยู่แล้วไป สี่ประตู สีเทาลำโพงคันนี้แต่งคันนี้ เครื่องเดิมคันนี้อาจจะเครื่อง remap มา ล้อตัวนี้ ที สามเจ็ด เรเซอร์แดงอันนี้ อาร์ อี สามศูนย์ เลือกเอา โชว์หน่อยวัยรุ่นอ่ะวนมานี่จะโชว์คันนี้ ผ่อนสี่พันแปดนะ ไม่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ห้าหมื่นอันนี้สองหมื่น
ห้าหมื่น ครับ
เขาว่ามันไม่แรงอ่ะพี่น้องดูคลิปเป็นไง <laughs> ก็ไอเขาว่าอีกแล้ว นะมาฟรีดาวทุกอาชีพเลือกเอาเอาเทาหรือเอาดำ มีสีขาวก็สีขาวยังไม่ได้เอามาล้างยังไม่ได้ล้างอยู่ข้างหลังนะมีเทามีดำมีขาวแหละสามสีนะแต่วันนี้เอามาโชว์แค่สองสีฟรีดาวทุกอาชีพนะจัดในทุกอาชีพมาเลยครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแหล่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวผู้ใดว่ารถรุ่นนี้บ่ดีเขาว่ารถรุ่นนี้นะอย่าซื้อใส่เถอะเขาว่ารถรุ่นนี้กระจอกนะเออเขาว่าอาชีพนั้นบ่ดีเขาว่าอาชีพนี้บ่ดีเขาว่าเฮ็ดอันนั้นก็จนเฮ็ดอันนี้ก็บ่รวยจากเทีย ถามใจเราเอง อย่าไปสนคำว่าเขาว่า ใช้หัวใจตัวเองเป็นคนตัดสิน นำการดำเนินการในการใช้ชีวิตอย่าไปสนคำว่าเขาว่าเพราะว่าไอ้เขาว่าไม่ได้หาให้เราแดกฝากไว้คิดมาดูห้องเครื่องสักหน่อย เครื่องเดิมนะแต่ว่า remap นี้ remap เพราะนั้นไม่ได้ remap <coughs> ขายแค่สี่แสนโคตรถูกแล้วก็โคตรสุดอีกแล้วเกษมรถซิ่งจัดให้นะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel ลืมบอกค่างวดผ่อนเพียงแค่ สี่พันแปดร้อย บาทตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ผ่อน สี่พันแปดร้อย หลังสงกรานต์ไปแล้วไปผ่อน แปดพัน ตลอดสัญญาวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันการทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง เขาว่าเขาว่าแล้วก็เขาไม่เคยจ่ายค่างวดช่วยเราเลย